ถ้าจะติดคุกก็ติดหมายจับมาถึงบ้านใช่ไหมแล้วเพื่อนก็บอกมึงหนีไหมหนีเลยไปต่างประเทศกูกูไม่หนีหนีมันต้องหนีตลอดชีวิตอะไรที่มีค่าทองทุกอย่างมาเอาไปหมดยอมหมดเลยคนเราตกต่ำสุดมันโดนคนทับถมคนอื่นไม่ได้เห็นหัวเราเลยนะคือหมดทุกอย่างหลอนเสียงโทรศัพท์สั่นคือมาแล้วมันทวงมาทวงแล้วกดกิ่งมาตามถึงบ้านมาด่าหน้าบ้านมันต้องสู้อะน้องกูยังเรียนไม่จบเลยคือมันจะไปโรงเรียนมันยังไม่มีเงินเลย พื้นเพตำบลคลองลานพัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรก็จะเป็นภูเขากันดารนะพ่อแม่ก็คือทำไร่ทำนาอาคารเรียนไม่มีเรียนเป็นอาคารชั้นเดียวที่ไม่มีหน้าต่างมุงแฝกไปโรงเรียนแม่ก็จะมีมะยมเชื่อมให้ไปขายคุณพ่อก็จะซื้อขนมปังไปหยอดนมให้ขายทุกวันซองมาม่าที่ชิงโชคไปขายให้อาจารย์สิบซองหนึ่งบาทขายของมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่มีจริงๆเริ่มรู้สึกว่าฉันอยากรวย เราเป็นคนที่หัวสูงจบมัธยมมากู้เรียนเรียนที่มอกรุงเทพเราถือวุฒิบัตรเราจากโรงเรียนคลองลานพัฒนาจินดาศักดิ์ฝ่ายทะเบียนเขารับโรงเรียนนี้มันมีจริงไหมไม่มีในสารระบบของมอกรุงเทพมันกันดารขนาดนั้น คือเปิดใจเลยว่าฉันไม่ได้อยู่ในหอซอยรังสิตภิรมย์นะฉันน่ะอยู่ตรงข้ามมอกรุงเทพที่เป็นที่พักของคนโรงงานปีหนึ่งเราเริ่มหาเงินด้วยตัวเองเพราะพ่อแม่ไม่ได้ส่งเราอยู่แล้วเราอยู่บ้านนอกเขาจะบอกว่าเราสวยพอมันเข้ามากรุงเทพเราไม่ได้สวยไปแคสงานเป็นพริตตี้โดนปฏิเสธมาเยอะมากเหมือนกระเทยเลยคำนี้เลยคือเจ็บมากก็ไปนั่งเหมือนเด็กดิ้งแหละไม่มีใครเลือกจนร้านปิดน้ำตาซึมเลยร้านปิดแล้วไม่ได้เงินก็เลยบอกกับเพื่อนว่ากูต้องหาเงินให้ได้ ไปเดินตลาดดอนเมืองเราไปเจอสบู่ผิวขาวก็เอามาใช้เอ้ยมันใช้ดีเราก็เลยขึ้นมาเป็นแม่ค้าออนไลน์เพื่อนเขาก็จะเอ็นดูเราด้วยความที่เราไม่มีเอ้ยอุดหนุนมันไปอะไรอย่างเงี้ยพัฒนาตัวเองเริ่มมีเงินช่วงปีสองเนี่ยจำได้เลยมีเงินหลักล้านละ ตอนนั้นประมาณยี่สิบห้าละไปเห็นการเล่นแชร์กินดอกฝาก หนึ่งพัน ได้ หนึ่งพันสามร้อย ภายในสามวันเริ่มแรกเอาเงินตัวเองหมื่นหนึ่งได้กลับมา สามพัน ในสามวันดอกเบี้ยรวยแน่เริ่มชวนเพื่อนเพื่อนก็ไปชวนเพื่อนกันอีกทีแล้วเงินมันก็เริ่มเยอะขึ้นรวมเบ็ดเสร็จยี่สิบสองล้านหอบเงินทั้งหมดเนี่ยไปส่งต่อล้มมันหายไปเลยคนนั้นมันหายไป ทุกคนแบบกูมาที่บ้านเราจะเอาของเราเอามือถือเราอะไรที่มีค่าทองทุกอย่างมาเอาไปหมดยอมหมดเลยนะตอนนั้นยอมหมดเลยมีเพื่อนคนที่บอกว่าสนิทกันเพื่อนก็บอกมึงหนีไหมหนีเลยไปต่างประเทศกูกูไม่หนีหนีมันต้องหนีตลอดชีวิตกูจะกลับมาหาพ่อแม่กูไม่ได้ถ้าจะติดคุกก็ติดไม่เกินสองวันหมายจับมาถึงบ้านใช่ไหมแล้วการที่เรามองหมายศาลมันคือหมดอิสรภาพของเราไปแล้วยังมีความอยากจะหาเงินมาใช้เขาไม่อยากเป็นบาปก็ยังมีเงินที่ค้างอยู่เอามาประกันตัวตัวเอง ปิดทุกอย่างไม่เล่นโซเชียลเพราะความที่เรากลัวเราจะโดนด่าคนเราตกต่ำสุดมันโดนคนทับถมไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องที่ไม่ได้รักเราคนอื่นไม่ได้เห็นหัวเราเลยนะแฟนเขายังทิ้งเราไปเลยคือหมดทุกอย่างหลอนเสียงโทรศัพท์สั่นฮือมาแล้วมันทวงมาทวงแล้วกดกิ่งมาตามถึงบ้านมาด่าหน้าบ้านตอนนั้นนะส่งน้องสาวเรียนด้วยเราเป็นเสาหลักอะเนาะมันต้องสู้อะน้องกูยังเรียนไม่จบเลยคือมันจะไปโรงเรียนมันยังไม่มีเงินเลย เราจะต้องกลับมาสู้นั่งอัดวิดีโอพูดหมดเลยฉันโดนคนนี้โกงไปฉันติดหนี้คนนี้ไว้นะเราออกมาเพื่อแบบอยากรับผิดชอบอยากจะใช้หนี้จริงๆเราตายไปทุกคนก็ไม่ได้อะไรแล้วขอกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งมันก็เริ่มไม่มีคนด่าเราเรามีพลังมากขึ้นเราเริ่มอยากจะกล้าโพสเริ่มอยากจะขายของอยากจะได้เงินมาใช้หนี้ทุกคนเฮ้ยเป็นตัวแทนแบรนด์หนึ่งพาไปเที่ยวฮ่องกงจุดพีคที่สุดในชีวิตที่มาเป็นชินแส มีหมอดูเขาเข้ามาท้าคุณนะทำอาชีพที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มสิเกี่ยวกับความเชื่อสิกลับมาทำเครื่องดื่มชานมไข่มุกกลางคืนมันไม่มีขายฉันจะทำไงให้มันขายกลางคืนได้ก็เลยทำชานมไข่มุกที่มันอยู่ในกระป๋องไข่มุกไม่หนึบหนับเป็นไข่มุกบุกตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีเงินเยอะก็ขายเป็นไอเดียขายเป็นกราฟิกแต่มันยังไม่มีของจริงนะเรามีฐานข้อมูลในการขายออนไลน์อยู่แล้วแล้วก็ยิงโฆษณาเป็นคนก็จองหกสิบสาขาสาขาละ เจ็ดหมื่น ประเทศกัมพูชาซื้อแบรนด์ซื้อลิขสิทธิ์เราไปพี่กลับมาคือมีเงินแล้วก็มาแตะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาขาตอนนั้นก็เริ่มมีเงินหลักล้านละ เฮ้ยหมอดูดูแม่นว่ะเราก็เลยกลับไปที่ว่าเขาบอกว่าเราทำสายความเชื่อสิงั้นก็ไปสายความเชื่อเพราะเราเริ่มเชื่อแล้วศึกษาดวงจีนแล้วก็เลยมาดูดวงอาชีพเป็นชินแสที่ดูฮวงจุ้ยก็เลยได้มาเป็นชินแสคือดูดวงอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทช่วงนั้นมันมีสักลายมือจริงเหรอวะสักลายมือแล้วเราจะรวยแต่เราได้เปิดใจลองไปสักปังฉันเริ่มดูดวงได้วันละหลายหมื่นพีคสุดก็คือเป็นแสนแค่ดูดวงนะเราจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดความรู้สึกอยากสักยันต์อะแต่ไม่กล้าไปสักอะกลัวเราก็เลยเริ่มไปศึกษาเองพอศึกษาเองเฮ้ยยันเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรที่น่ากลัวหรือแบบขลังนะเอามาเป็นมินิมอลได้ยันเขามีพุทธคุณในตัวของเขาอยู่แล้วเราก็เลยเริ่มให้อาจารย์ออกแบบยันให้ก็เลยได้มาเป็นเนี่ยชินแสเฟยเหมี่ยวในสำนักสักยันต์ ถ้าเป็นในเรื่องของลายมือไม่ได้สักอย่างเดียวเรามีลงอักขระเขาเรียกว่าสุวรรณหัตถามือนี้เป็นดั่งทองคำยันชินแสไม่เหมือนสำนักอื่นไม่มีที่ไหนบนโลกนี้มีที่นี่ที่เดียวออกแนวมินิมอลกล้าพูดได้เลยถึงจะเป็นยันสายมินิมอลแต่พุทธคุณล้นพุทธคุณจริงถูกต้องตามพจนานุกรมของอักขระยันเลยคือสมัยก่อนการสักยันเนี่ยคือการปลุกใจให้กับคนที่เขาไปออกรบแล้วเขามีพลังไม่โดนฟันฉันต้องหนังเหนียวพุทธคุณหรืออุปทานให้ให้เรามีพลังเอ้ยฉันสักไปฉันก็ต้องบอกตัวเองว่าฉันต้องต้องรวยมันคือการบอกตัวเองมันคือการสอนให้เราคิดบวกทุกอย่างมันอยู่ที่ความพยายามของเราด้วยเราต้องพยายามก่อนอะทุกอย่างเราก็จะได้กลับมาคือขอที่มันเป็นไปได้ด้วยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะขอไปแต่คุณยังไม่ได้ทำงานคุณยังนอนอยู่เฉยๆรอโชคลาภคุณก็ไม่ได้มันก็คือเท่ากับศูนย์กลับไปคุณก็ไม่ได้ปังชินแสกล้าพูดตรงนี้เลยว่าไม่ได้กลับไปแล้วจะรวยทุกคน มันอยู่ที่ตัวคุณด้วยเนาะมันอยู่ที่ความพยายามของคุณด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันคือที่พึ่งอีกทางหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเรานี่แหละ เตือนใจว่าฉันจะต้องทำทำแล้วฉันจะรวย บอกตัวเองเรื่อยๆ ซ้ำๆมันก็จะทำให้เรามีพลังมากขึ้นสำนักชินแสเนี่ยรับแค่วันละร้อยคิว ที่นี่ไม่มีการ walk in ถูกสุดก็จะเป็นสักลายมือ เปิดดวงก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แพงสุดก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนั้นก็ยันสี่แถวเรียงกันกำไรพระพุทธเจ้า พีคสุดเลยต่อวัน ห้าแสน ต่อเดือนก็ประมาณห้าล้าน ใช้หนี้หมดปีที่แล้ว บางคนน้อยใจในโชคชะตาตัวเองว่าเฮ้ยฉันขยันแล้วนะก็ทำเหมือนคุณฉันก็ทำทุกอย่างแต่ทำไมฉันไม่ได้ฉันก็ไหว้ฉันก็ขอคิดดีทำดีมูอย่างมีสติประพฤติตัวอยู่ในศีลในธรรมยิ่งทำดีเท่าไหร่ยิ่งขยันเท่าไหร่ตีกลับเป็นร้อยเท่าพันเท่าทำไปเหอะค่ะสักวันคุณจะสำเร็จซินแสเชื่อแบบนี้ค่ะ